สวัสดีครับ ตอนนี้ Word บนเว็บนะครับก็สามารถจะพิมพ์ภาษาไทยตามคำพูดได้แล้วนะครับ ในตอนก่อนเราจะเคยเห็นพิมพ์ภาษาไทยตามคำพูดใน Google Docs แต่ตอนนี้ Word ก็ทำได้เช่นกันนะครับ ในการจะพูดใส่ไมค์แล้วก็ให้พิมพ์เป็นภาษาไทยตามคำพูด ให้คลิกไปที่เมนู Home จากนั้นให้คลิกไปที่ปุ่ม Dictate พอคลิกไปที่ Dictate เนี่ยก็จะปรากฏเป็นรูปเฟืองแล้วก็รูปไมโครโฟนขึ้นมานะครับ จากนั้นให้คลิกไปที่รูปไมโครโฟน เพื่อหยุดการฟังเสียงนะครับ จากนั้นให้คลิกไปที่รูปเฟืองก่อนหรือว่า Dictation Setting ตรง Spoken Language นะครับ ให้คลิกลูกศรแล้วก็เลื่อนไปที่ด้านล่าง คลิกไปที่ไทย เพื่อที่จะรับฟังภาษาไทยแล้วก็พิมพ์ข้อความเป็นภาษาไทยนะครับ ให้เราลบข้อความก่อน เพราะว่าตอนแรกเนี่ยมันจะรับฟังเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็พิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับ ตอนนี้เราตั้งค่าให้รับฟังเป็นภาษาไทยแล้ว เมื่อรับฟังเป็นภาษาไทยตามที่เราพูดก็จะพิมพ์ภาษาไทยใน Word เมื่อต้องการจะพูดนะครับ ก็ให้คลิกไปที่รูปไมโครโฟน แล้วก็พูด Word ก็จะพิมพ์ข้อความตามคำพูดเรา สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ทดสอบการพิมพ์ข้อความภาษาไทยจากคำพูด โดยใช้โปรแกรม Word บนเว็บ หลังจากที่พิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ให้เราคลิกไปที่รูปไมโครโฟนอีกครั้ง เพื่อหยุดการฟังเสียง จากนั้นเราก็มาตรวจสอบดูว่าคำต่างๆนั้นถูกต้องตามที่เราได้พูดไปหรือไม่นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ถูกต้องเราก็ไปแก้ไขให้เรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถจะนำไปประยุกต์ใช้แทนการพิมพ์ข้อความต่างๆใน Word ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้ Word รุ่นเก่า เราก็อาจจะมาใช้เทคนิคแบบนี้นะครับ บนเว็บเสร็จแล้วก็พิมพ์เสร็จเราก็คัดลอกข้อความไปใส่ Word รุ่นเก่าๆบนเดสก์ท็อปได้นะครับ ก็ลองนำไปประยุกต์ใช้งานกันดูนะครับ